เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับและในตอนนี้ Minecraft Cobblemon เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะฮะ ซึ่งผลตอบรับนั้นเกินคาดที่ผมคิดไว้เลยต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ผ่านมาพบช่องเล็กๆของผม และใน part นี้ครับผมจะพาไปผจญภัยในดินแดนต่างมิติแถมความร้อนนั้นสูงกว่าโลกที่เราเคยผ่านมาเพื่อไปตามหาโปเกมอนที่คู่ควรเพื่อนำมา battle ยิมธาตุพืชอย่างเอลิกาการผจญภัยใน part นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ ในเช้าของวันที่ 31 ผมก็กลับมาจัดของเคลียร์ของเช่นเคยเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไปผจญภัยในโลกใหม่
แป๊บโอเคไปกันเลย ไปดูกันโปเกมอนธาตุไฟนะครับรอบนี้ จะไปเคลียร์จับโปเกมอนธาตุไฟเรียบร้อย แล้วก็เราจะไปตียิม
ใช่เลยครับที่นี่คือ Nether โลกที่มีอุณหภูมิสูงกว่าโลกปกติผมเดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาโปเกมอนธาตุไฟเพราะว่ายิมที่เราต้องไป battle ในครั้งนี้ก็คือยิมธาตุพืชอย่างเอลิกาทำให้โลกของ Nether ที่เป็นจุด spawn ของโปเกมอนธาตุไฟนั้นเหมาะกับการที่จะค้นหาโปเกมอนธาตุไฟที่จะนำไป battle ในครั้งนี้
ใช้ไอโอกิโดกี้นี่น่าจะหมัดเดียวอยู่งั้น ทดสอบมันมีท่าเบาๆอย่างท่า
กลับมาสู่สถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผู้เล่น Minecraft นั้นคุ้นเคยโลกที่สุดแสนจะอันตรายที่เต็มไปด้วยบ่อลาวาเต็มไปหมดถ้าเกิดพลาดท่าตกลงไปแล้วก็ของที่ผมนั้นฟาร์มมาคงต้องหาใหม่กันหมดต้องระวังตัวกันนิดนึงฮะเดินไปเดินมาก็เจอเข้ากับโปเกมอนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีโลจบูหรือทีพิกโปเกมอนจาก Gen 5หมูธาตุไฟตัวจิตลิดแต่ถ้าได้ฟาร์มเวลอีกสักนิดไม่จิตลิดแน่นอนร่างสุดท้ายมันตัวใหญ่มากๆเลยนะไม่เสียเวลาครับจับมาร่วมทีมกันเลย
กดแบบหลับอยู่อะกดแบบหลับอยู่ได้เลยมา ไอ้พวกนี้เป็นโปเกบอลที่แบบว่าเอา ไว้ใช้จับโปเกมอนธรรมดานี่แหละ มั้ง ไม่ติด เรื่อง16ก็สู้ขาดใจนะเนี่ยตัวจิ๋วแต่พลังโจมตีนั้นไม่จิ๋วเลยได้เลยจับต่อ มาฮะ2 ครั้ง ไม่ติดอีกแล้ว เอายัง ให้โอกาสถึงหมดลูกบอลนี้ ไม่งั้น ไปคุยกับรากมะม่วงซะ โอเคสงสัยกลัวการไปคุยกับรากมะม่วง เรียบร้อยฮะได้มาแล้ว
ต่อจากนั้นก็ได้ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3ตามมากันติดๆ
มาเป็นพวกพ้องของฉันซะดีๆ1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งเรียบร้อยอ้าว แม่งหลอกให้ดีใจไปรอบหนึ่ง 1 2ไปอยู่ด้วยกันเถอะสวยงามฮะได้มา2 ตัวละ โอเคสวย11จับเลยครับ ลิตินบอล มีการพ่นใยใส่ <laughs> มีการพ่นใยใส่มันสู้อ่ะ ไปเลยฮะ เนี่ยสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทั้ง4คนดูด้วยนะครับฝากไปดู EP ล่าสุดด้วยเด้อลงไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ติด อันนี้ไป มันพ่นใยสู้มันพ่นใยสู้ ในช่วงต้นๆมันอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะกระโปกนิดนึง สวยฮะ เรียบร้อย
เดินสำรวจไปได้ไม่นานครับ ดันเจอเข้ากับยิมของเจ้าเบรน ยิม leader ประจำธาตุไฟ ถือเป็นโชคที่ดีครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่ง craft guide map และไปแลกกับ NPC
ถึงแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ เจอยิมไฟแล้ว เนี่ยแต่เทรนเนอร์ยังอยู่โอเค แต่ท่านเทรนเนอร์ยังอยู่ยังไม่มีปัญหา นี่คือเจ้าเบรนนะครับ คงไม่ได้มาสู้เร็วๆนี้หรอกแต่ว่า เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้แหละ
เซฟจุดแล้วก็เข้าไปสำรวจข้างในกันสักหน่อย
มันมีอันนี้ขึ้นด้วยวะปกติมันเฮ้ยมันมีอะไรด้านล่างเฮ้ยมันมีทางลงด้านล่างด้วย เฮ้ยอะไรนี่คืออะไร คืออะไร โอ้มีอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ปึ๊บ ดาบไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่มีเอามีโอเคมีแอบอยู่ตรงนี้นะ ใช่ปกติมันจะมีแอบ มีกรงพิกลิน มีกรง
ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ตัดกันมาที่ปราสาทของเจ้าวอลพิกลิน มาตามหาโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่ผมต้องการมากเลย เจ้านี่สามารถอีโวได้ถึง2ร่างด้วยกัน เพียงใช้ของ2สิ่งนี้ครับ
ชัดเลย คือมันมีเจ้านี่ในการพัฒนา1ตัวใช่ไหมแล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งผมชอบ ในเรื่องของ แอนิเมชันมันชอบใน character มันทั้ง2ตัวเลย เดี๋ยวจะจับมันไว้
ร่างวิวัฒนาการนั้นบอกเลยว่าโคตรจะเท่
ทั้งสอง นี่ไงชื่อว่าอะไรวะขอสู้ก่อนเลย อะไรอะ อะไรสักอย่างนะครับเป็นธาตุไฟล้วนใช่เลยไอตัวนี้แหละที่ตามหาเวล21ด้วยจัดไปครับไอแฟง โอเค 52% น่าจะได้อีกทีนึงนะคิดว่า แค่คิดว่า
แค่คิดว่า แค่คิดว่า
<laughs> ตีแรงไปหน่อยครับ ตายคามือเลย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เจ้านี่มันเกิดบ่อย แต่เกิดในเฉพาะโซนของ dungeon นะ ถ้าเป็นพื้นที่ธรรมดาใน Nether หามันไม่เจอแน่นอน
ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ ขอโทษด้วยไม่นะ ไอตัวไฟในเจนไหนสักเจน เพิ่มมา2ตัวเอง เฮ้ย
นี่ พูดแล้วก็เจอเลย เกิดกันต่อหน้าต่อตาแบบสดๆ ไม่รอช้าครับ จับกันเลย
เพิ่งพูดถึงคือเกิดเลย เวล14ขอไม่ตีแล้วกันขอจับเลยครับ เพิ่งพูดถึงคือเกิด ต่อหน้าต่อตา ไอ้บ้าเอ้ย โอเคจับเลยครับจับเลย นะฮะ Ancient Ultra Ball น่าจะเพิ่มอัตราการจับขึ้นหน่อย อู้ สวย เรียบร้อย
Evo
แปลงร่าง เรามาตามหาตัวนี้แหละหนึ่งใน part นี้นะครับ แล้วก็ขออีกตัวหนึ่งกลับไปด้วย สวยงามครับ
ว้าว มันโคตรจะเท่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
แรกหน้าตาแบบนี้ อันนี้อีกร่างหนึ่ง เออโคตรเท่ชุดเกราะโคตรเท่
ความเท่นี่ไม่แพ้กันเลย เสร็จจากตรงนี้ผมก็เจอเข้ากับสิ่งปลูกสร้างแปลกๆใน minimap
สร้างอะไรแปลกๆไหมอันนี้ยิมอีกยิมหนึ่ง ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ เฮ้ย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 ไอ้นี่มันคือที่เกิดของ
ใช่แน่ๆน่าจะเป็นสถานที่ที่มีเทพหลับไหลอยู่แน่นอนเลยครับไม่รอช้ารีบมุ่งตรงเข้าไปสำรวจเลยเป็นสิ่งปลูกสร้างที่รูปทรงคล้ายปราสาทอะไรสักอย่างหัวนี่คิดได้อยู่2ตัวด้วยกันถ้าไม่ใช่นกไฟอย่างเจ้ามอร์เทสก็คงเป็นเจ้ากาดอนปีศาจลาวาเดือดเดินเข้าไปด้านในก็เจอเข้ากับแท่นบูชาแท่นหนึ่งภายในกล่องมีไอเทมอัญเชิญอยู่1ชิ้นรูปร่างคล้ายขนนกทำให้ผมนั้นรู้ได้ทันทีครับ
Ember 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 ถ้าเรากดคลิกนี่ กดคลิกปุ๊บเกิดปั๊บใช่ไหม ชัวร์เอาละทุกคนไปพร้อมๆกัน1 2 3ว้าว ว้าว ว้าว ดูนั่นสิ ว้าว ดูนั่นสิ
ไว้เจ้านี่คือมอร์เทสนกไฟผมตื่นเต้นมากครับทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียวฉันกำลังจะจับเทพอีกตัวหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยไปชมเหตุการณ์กันเลยครับ
5ธาตุไฟ วัดก่อนเลย จัดไปด้วยท่า แฟรี่มันคือท่าอะไรนะ ไปเลยมันก็ตี100กว่ามันตีเข้าติดมึนฟาดไปทีนึงไม่เข้าครับ ติดมึนอีกแล้วอะไรวะ โอเคมีเพิ่มเลือดด้วยว่ะ ฟาดไป ประมาณ 20% ฟาดไปต่อ ฟาดไป สวยไปอีก 20% สวยงามเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อุ๊ยท่าหมดโถเอ้ย โอเค อุ๊ยเพิ่มเลือดอีกแล้วเพิ่มเลือดอีกแล้วไอ้นี่มันไม่ยอมแพ้ง่ายๆฮะ ฟาดไป 20% ฟาดไปเลย อือหือยังไม่ตาย โอเค เอื้อเรียบร้อย เอาเวลน้อยไปก่อนนะครับ ถึงใบไม้เราจะแพ้ไฟแต่ก็เอาลงไปแบบสกัดไว้หน่อย เพิ่มเลือดอีกแล้วไม่ยอมแพ้จริง คัตเตอร์ใบไม้เข้าไปประมาณ 10% ถ้ามันตีคืนผมคือตายอ่ะตัวเนี่ยถ้ามันตีโดนคือผมตายอ่ะ ดีนะที่มันไม่ตีอ่ะสแลม นี่ไงถ้ามันตีคือตายชัวร์ อันนี้ไปก่อน มีท่าไหนที่จะพอสกัดได้บ้าง150ป่ะ วอตตีไม่เข้าเหรอถามจริง ตายด้วยโอ้โห เวลาคีออน นายช่วยส่งเคาะมันไปเบาๆนะอย่าไปตีมันแรงนะเว้ย เดี๋ยวมันตายนะเว้ย Take Down โอเค Take Down Take Down Take Down ใช้ได้ Take Down ใช้ได้ Take Down ทีนึง โอ้โห Take Down ไม่โดน โอเคโอเคได้แน่รอบนี้มา บอลไหนเอาต้าบอลนี่แหละมา ครับทุกคน ไปเลย เทพตัวที่3เฮ้ยเทพตัวที่4เอ้ยเทพตัวที่3ถูกแล้ว โอ้โหมันไม่ยอมแพ้ว่ะ ยังไหวยังไหวยังไหวเทราคิออนยังไหวอยู่ไปกันต่อฮะ โอ้โหเหนียวมากขนาด มันเลือดน้อยแล้วนะมันอุ้ยมันอ่อนแอแล้วนะตอนนี้คือมันอ่อนแอแล้วนะแต่มันไม่ยอมแพ้ทุกคน เหลือ2ตัวสุดท้ายเวล70น่าจะยืนค้ำได้พอสมควรไปครับ2ไม่ยอมแฮะ โหมันตีทีเดียวตายเลยเวรละ เวรละ เวรละทุกคน โอ้ตายห่าแล้วจะจับได้ไหมวะเนี่ย อ๋อมีบอลไหนที่มันคูณมากกว่านี้ป่าวะ แย่ละแย่ละเอานี้แล้วกัน ไบโคเวอร์ สี่แฉก ช่วยมอบดวงให้ฉันด้วยเถอะไปเลย โปเกบอลอัลต้าบอลลุย หนึ่ง ไม่ยอมฮะ โอ้จบเลยแบบนี้ ไม่ได้เลย แตก โอ้มันตายด้วย
แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้มันมาครับจนในที่สุดมันก็ตายจากไป <sighs> เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับ หมดธุระในมิติของ Nether พอผมตามหาทีมธาตุไฟที่แข็งแกร่งจนครบกันหมดแล้ว เลยขออนุญาตกลับไปที่มิติเดิมของ Overworld เพื่อที่จะพัฒนาทีมของผมให้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้ กลับมาที่โลก Overworld ผมใช้เวลาไปเกือบ 5 วันในโลกของ Nether บ้าไปแล้ว มุ่งหน้าไปที่เขตป่าสวรรณาเป็นอีกหนึ่ง biome ที่ผมคิดว่าเป็นจุดที่ฟาร์มเวลที่ดีที่สุดในความคิดของผมนะ ทันใดนั่นเองครับก็เจอเข้ากับก้อนปริศนาสีเหลืองรูปทรงแปลกๆ โทปูโคโคโปเกมอนจากเกาะออโรราแถมยังหลับอยู่ด้วยนะ โอ้ my god แบบนี้ก็เสร็จดีครับ ว้าวได้เทมไปหนึ่งตัวครับผมเอ้ย ชื่นใจจริงๆได้คอลเลกชันโปเกมอนในตำนานเพิ่มขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ <laughs> บ้าจริงแต่ดวงของผมมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ
เฮ้ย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 
โอ้ ผมไม่รู้เลยว่าผมจะตกใจกับอะไรก่อนดี
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอลไม่บอลกูพอ บอลกูพอไหมวะเฮ้ยเฮ้ยชัวร์ไอ้นี่เทพ ท่านมายาแพ้อะไรวะ หมัดหมาเอาวิ่งหมัดหมาหมดแล้วเวรละ3แล้วเมื่อกี้3แล้วนะ เรามีตายสวยไม่เป็นไร สวยไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย แกนะ มันเป็นแค่โปเกมอนเทพเข้าใจไหม ฮะ มันจะจับยากอะไรขนาดนั้นวะ
แต่ก็ได้มาอย่างง่ายดายครับฟินแล้ว EP นี้บ้าจริง ฟาร์มกันไปจนเพลินนะฮะเช็คดูอีกทีก็เกือบเข้าสู่วันที่40แล้วผมนี่รีบเลยครับทรัพยากรพร้อมของพร้อมเราทำได้ ออกตามหากันไปยาวๆ บินมาได้สักพักหนึ่งก็เจอเข้ากับ gym leader ธาตุมืดอย่างคอกก้าเป็นอีกหนึ่งยิมที่เราต้องมาโค่นครับในซีรีส์100 วันในครั้งนี้ก่อนหน้านี้ใน Nether เราก็เจอยิมไฟของเจ้าเบรนใน part นี้ดวงดีมากเลยครับเจอพร้อมกัน2ยิมติดๆเป็นเรื่องที่ดี not bad ตัดมาอีกที่หนึ่งครับระหว่างตามหา gym leader ผมก็เจอเข้ากับสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างด้านในมีแท่นบูชาด้วยครับ
หาข้อมูลดูแล้วเหมือนเอาไว้อัญเชิญมิวว้าวน่าสนใจเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าพวกโทเทมเนี่ยเหมือนเราต้องหาเอาเองหมดเลยครับ โอเค save ไว้ก่อน ในที่สุดก็มาถึงจนได้ครับ ยิมใบไม้ของเจ้าเอลิก้าลุยกันเลย ผ่านมาได้อย่างสบายๆครับ take เดียวผ่าน ก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการโค่นยิมใบไม้อย่างเอลิก้าเป็นอีกหนึ่ง part ครับที่ถูกตัดมาจากไลฟ์สดบางช่วงบางตอนอาจจะถูกตัดหายไป ทุกท่านสามารถไปดูย้อนหลังไลฟ์สดของเราได้ทุกเมื่อนะครับรับรองได้เลยว่าได้ดูแบบจุใจ และนี่คือทั้งหมดของ part นี้ครับ